ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงเป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความนึกคิดอารมณ์และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จัก ให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความนึกคิดอารมณ์ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา และข้าพเจ้าจะช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอาจารย์และพี่น้องในกลุ่มปัญญาวิมุตติ หรือสัตว์ขนสัตว์ให้หมด ไม่ให้เหลือแม้แต่ดวงจิตเดียว ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ สัจจะนี้จะไม่มีวันเปลี่ยน แม้กายนี้จะแตกสลาย สาธุ สาธุ สาธุ
ธาตุทั้งหลายไม่สามารถรวมกันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ มีหลายท่านที่ครูบาอาจารย์สอนว่าร่างกายเกิดขึ้นมาจากธาตุสี่ อาจารย์อยากจะบอกว่าธาตุสี่ เขาเป็นอนัตตานะ เขาไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง และธาตุสี่ไม่มีวันรวมกันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ พวกเราจำตรงนี้ให้ดีนะ <laughs> เพราะธาตุสี่เป็นอนัตตา และเมื่อพวกเราบอกว่ารวมกันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเมื่อไหร่ นั่นแสดงว่าเถียงพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่มีวันรวมกันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ นี่คือรูปธรรมนะ ส่วนนามธรรม ที่เรียกว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ธาตุของจิตเนี่ย พวกเราจะเรียกว่าธาตุรู้ธาตุปรุง เออจะเรียกอะไรก็ช่าง ไม่สามารถรวมกันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้เช่นกัน จิตเนี่ยมันเป็นมันเป็นธรรมธาตุ เป็นสุญญตาธาตุ เป็นนิพพานธาตุ เป็นธาตุว่าง เป็นเนื้อแห่งความว่าง จะเรียกว่า เป็นก้อนชีวิตก็ได้ ธรรมชาติของจิตพวกเราเนี่ยเขามีเนื้อแห่ง ความว่างอยู่ เนื้อแห่งความว่างนี่แหละที่ กระเพื่อมตามเหตุปัจจัย อาการกระเพื่อม เป็นอาการปรุงแต่ง ของจิต เมื่อมีการกระเพื่อมจึงเกิดเป็นความคิดนึกอารมณ์ เพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงสอนให้พวกเราตื่นรู้อยู่ภายในให้รู้เห็นอาการกระเพื่อมเหล่านี้ รู้ได้ไหมว่าตอนนี้กำลังได้ยินเสียงเนี่ยง่ายๆแค่นี้เอง รู้ได้ไหมว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ตอนนี้รู้ไหมว่ากำลังนึกกำลังมีอาการพอใจไม่พอใจเฉยๆรู้ได้ไหม ขณะที่เรารู้น่ะนั่นแหละคือขณะที่จิตมันแยกตัวออกจากจิตตสังขาร มันไม่ไหลไปเกาะจิตตสังขาร ขณะนี้เลยแหละมันจะเกิดองค์ความรู้แห่งปัญญาขึ้นมา มันจะเกิดการเรียนรู้ว่าอ๋อความคิดเป็นแบบนี้อ๋อการนึกเป็นแบบนี้อารมณ์เป็นแบบนี้อ๋อทั้งหมดเราไหลไปกับสิ่งเหล่านี้เหรอเนี่ยมันจะเกิดความรู้ขึ้นมาอยู่ภายในจิต มันจะไม่มีภาษาพูดหรอกแต่มันรู้แบบเนี้ยเป็นองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นแบบฟึบขึ้นมาขณะหนึ่งเห็นขณะหนึ่งแล้วมันเกิดความเข้าใจขณะหนึ่งขณะหนึ่งแล้วน้ำตาแตกน้ำตาร่วงขึ้นมาเกิดความสั่นไปทั้งตัวสั่น น้ำตาร่วงขนลุกสู้ไปทั้งตัวกูดิสิ่งเหล่านี้เป็นพุทธภาวะที่จิตมันเริ่มความเกิดปัญญาขึ้นมาเกิดองค์ความรู้ขึ้นมา อาจารย์พูดจากการปฏิบัติทั้งนั้นนั่นสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้พูดจากตำรามันไม่มีในตำราสิ่งเหล่านี้ พูดจากการปฏิบัติจริงเห็นจริง